สวัสดีครับลูกค้าก็ วันนี้เรามี คลิปเล็กๆสั้นๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับก็ เนื่องจากมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามา เยอะเลยนะครับว่าตัวโลพลาสติกตัวเนี้ย มันคืออะไรแล้วมันใช้งาน ยังไงนะครับเดี๋ยวนี้เราจะอธิบายกันนะครับคือตัวโลพลาสติกตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการบดหญ้านะครับหลังจาก เราตัดหญ้าไปใบมีดหมุนไปตัวนี้ก็จะเป็นบดหญ้าเพื่อช่วยให้ หญ้าเรียบมากขึ้นนะครับแต่เนื่องจากว่าโลพลาสติกตัวเนี้ยเป็นพลาสติกแข็ง น้ำหนัก จะไม่ค่อยหนักมากบางครั้งถ้าบดหญ้าไปแล้วบางทีนี้หญ้าอาจจะ ไม่เรียบ จนเกินไป อาจจะมีเรียบบ้างหรือไม่เรียบบ้างนะครับเราก็มีวิธีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ง่ายๆนะครับว่าจะทำให้ ตัวโลตัวนี้มีน้ำหนักมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการปรับปรุง ตัวโลตัวนี้นะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันแรกเลยนะครับทราย นะครับก็ จะเป็นทรายละเอียดหรือว่าทรายหยาบก็ได้นะครับแล้วแต่ก็หาได้ทั่วไปนะครับไม่ต้องใช้ปริมาณมาก สอง เทปพันสายไฟอ่าสีดำนะครับเหมาะกับตัวโลเลย นะครับแล้วก็ อันสุดท้าย สว่านนะครับสว่านเป็นสว่านไฟฟ้าธรรมดานะครับส่วนหัวสว่านก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการรูใหญ่มากแค่ไหนนะครับก็จะมีแค่สามอุปกรณ์หลักๆแค่นี้นะครับส่วนจะทำยังไงนะครับก็คือง่ายๆเลยเพียงแค่เราเจาะรูสว่านแต่เรายังเราไม่เจาะนะครับนี่แค่สาธิต อาจจะ เจาะ หนึ่งรู สองรู สามรูก็ได้นะครับแล้วแต่เราต้องการ นะครับส่วนรูใหญ่มากแค่ไหนก็อยู่ที่ดอกสว่านที่ต้องการได้เลยนะครับเมื่อเจาะรูเสร็จแล้ว นะครับ เราก็กรอก ตัวทรายเข้าไปในรู ให้เต็มตัวโลเลยนะครับกรอกเข้าไปค่อยๆกรอกค่อยๆกรอกอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งอาจจะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่อยๆกรอกไปทีละรูนะครับถ้าใครมีลูกหลานก็มาช่วยกันทำก็ได้นะครับกรอกเสร็จแล้วก็ พันด้วยเทปพันสายไฟ นะครับพันไว้ พันไว้เหมือนเราพันสายไฟธรรมดาแค่นี้เราก็จะได้ตัวโลที่มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นครึ่งโลถึง หนึ่งจุดห้า กิโลขึ้นได้เลยนะครับมันก็จะช่วยเป็นแรงกดหญ้าได้มากขึ้นทำให้การตัดหญ้าทำให้หญ้าดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับที่สอนเรื่องการ ปรับปรุงอุปกรณ์นะครับ ช่วยในเรื่องของการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามี คลิปดีๆอะไรที่จะมานำเสนอเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มานำเสนอเพื่อนๆกันใหม่ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ